คุณกันนิกาช่วยอธิบายเรื่องธาลัสซีเมียหน่อยค่ะพอดีเสี่ยงทั้งคู่เลยโอเคให้อธิบายเรื่องอะไร <laughs> พอดีว่าหมอไม่รู้ว่าคุณเสี่ยงเรื่องอะไรนะคะแล้วก็เสี่ยงแบบไหน มันมีหลายความเสี่ยงมากค่ะคือหมอไม่สามารถพูด ได้ตรงจุดแน่เพราะว่ามันกว้างมากนะคะธาลัสซีเมียเนี่ยมีหลายประเภทนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นคู่เสี่ยงนะคะก็คือหมายความว่าเด็กจะมีทุพพลภาพรุนแรงนะคะตั้งแต่สามารถเสียชีวิตในครรภ์หรือออกมาแล้วเสียชีวิตทันทีหรือว่าออกมาแล้ว ดำเนินชีวิตได้1ปีแล้วมีภาวะ ซีดรุนแรงจนต้องถ่ายเลือด แทบวันเว้นวันอย่างนี้นะคะเจริญเติบโตช้าตับม้ามโตอายุสั้น แบบนี้ก็คือมีหลายกลุ่มนะคะซึ่งทุกกลุ่มที่บอกมาเนี่ย แนะนำว่ายุติการตั้งครรภ์ได้นะคะ ในกลุ่มที่จะบวมน้ำตายเสียชีวิตในครรภ์มีภาวะแทรกซ้อนต่อมารดาหรือว่าเกิดมาแล้วเสียชีวิตเลยเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่าฮีโมโกลบินบาร์ดไฮดรอปนะคะ ในกลุ่มที่ เกิดมาในท้องไม่มีปัญหาอะไรแต่เกิดมาแล้วจะทุพพลภาพรุนแรง ตับม้ามโตต้องถ่ายเลือดอายุสั้นนะคะการเติบโตช้าพวกนี้จะเป็นกลุ่มเบต้าธาลัสซีเมีย major นะคะหรือเบต้าธาลัสซีเมีย ฮีโมโกลบิน E นะคะที่เป็นชนิดเบต้า0ฮีโมโกลบิน E 3ภาวะนี้นะคะสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ นะคะซึ่งหมอไม่รู้ว่าของคุณเสี่ยงอะไรนะคะ แล้วเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนี่ยเราก็จะเอามาคำนวณในแต่ละคู่จะไม่เท่ากันนะคะว่าจะเสี่ยง 25% หรือ1ใน4หรือเสี่ยง 50% คือ1ใน2นะคะ จะไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเสี่ยงเนี่ยจะต้องไปตรวจวินิจฉัยนะคะว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะแล้วค่อยพิจารณาว่าจะยุติการตั้งครรภ์หรือจะไม่ยุติ นะคะ เนาะตามนี้นะคะ